สวัสดีครับ อยากจะนะครับพามารู้จักกล่องเก็บนาฬิกาสุดหรูครับ มีนาฬิกาดีๆแล้วมีกล่องหรือมีกระเป๋าเก็บนาฬิกาดีๆหรือยังครับ วันนี้ถ้ายังฮะจะพามาดูใบโชว์นะ ใบโชว์ของกระเป๋าหนังจระเข้ลักษยามนะครับ แล้วก็เหลืออยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ใบเท่านั้นนะฮะนะครับ เหลือแค่สี่ใบเท่านั้นนะ ก็มาดูใบแรกก่อนเลยนะฮะ ใบนี้จะเป็น limited นะครับใบ limited ตอนแรกเราทำมาเพื่อเวลาเราไปโชว์นาฬิกาให้ลูกค้า วี ไอ พี ดูนะ ก็ตั้งใจทำเอง ตอนนั้นทำมาน่าจะหลายแสน เกือบสี่แสนได้นะฮะ เพราะว่าเราใช้จระเข้ช่วงท้องลองดูว่าจระเข้ต้องตัวใหญ่ขนาดไหน นี่คือท้องจระเข้นะฮะ ทั้งตัวใหญ่ขนาดเราเข้าไปอยู่ได้นะครับ ใหญ่มาก เราใช้ทั้งหน้าหลังนะครับ เป็นใบใหญ่มากนะฮะ และสามารถสะพายนะ บิดไปบิดมานะครับ นี่เป็นช่วงท้องหมดนะ ก็ใช้แบบถ้าจระเข้ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้นะ บอกเลยว่าตัวใหญ่แล้วก็แพงมากนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าเป็น limited เผื่อใครอยากได้นะ แล้วก็ปล่อยใบโชว์นะนะฮะนี่นะข้างบนสามารถใส่ของได้นะฮะ ข้างๆมีผ้าปิดอีกรอบนะ ใส่นาฬิกาได้ถึง สิบแปด เรือน ผมพิมพ์ผิดเป็น สิบหก นะ เป็นเป็น สิบแปด นะ เป็นชั้นละหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วมีผ้าปิดนะ ปิดปุ๊บ มีใช้งานมาแล้วนะ นี่เป็นเป็นที่โอใช้บ่อยๆนะครับ นั้นก็อาจจะมีรอยใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ขายตามสภาพนะ แล้วก็ใบสุดท้ายแล้วมีใบเดียวเท่านั้นนะครับ และนี่คือกระเป๋านะ ใส่ได้ สิบแปด เรือนนะครับ ของลักษยามนี่คือใบที่สวยและเท่ที่สุดนะฮะใบแรกอ่ามาดูต่อไปนะครับ มาดูต่อไปนะ ใบนี้ถือว่าเป็น limited อีกใบนะนะครับ ใบนี้ถือว่าเป็น limited อีกอันสำหรับใบนี้นะฮะ ออกแบบมาเป็นสีนะครับ เป็นหนังจระเข้ที่เป็นสีอ่า red orange ก็คือสีแดงส้มนั่นเองนะฮะ โดยจะตัดเป็นแนววินเทจใช้นะอะไหล่ทองเหลือง เวลาโดนมันก็จะเป็นเก่าๆแบบนี้นะฮะ ตัดขอบดำหมุดทองนะฮะ เปิดเข้ามาปุ๊บนะฮะ ใบนี้นะแจ้งก่อนเลยว่าหมอนหายไปอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโอจะตัดนะ ตัดเสริมไปให้นะ แต่ว่าตอนนี้มีแค่นี้นะครับ ขายตามสภาพนะ หมอนหายไปใบหนึ่งก็ถือว่าเก๋ๆดีนะครับ เอาไว้ใส่อย่างอื่นนะ ก็ยกเข้ามาสามารถเก็บของไว้ด้านใต้ได้นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกนะครับ นี่เป็นยันนะ ตอนนั้นติดขึ้นมาเพื่ออยากจะเสริมว่ากระเป๋าหนึ่งใบนะ ถ้ามียัน อันนี้เป็นยันยักษ์นะฮะ จากวัดสุทัศน์นะครับ เจ้าคุณถนอมนะ เขาเซ็นให้นะ เราก็เลยมาเย็บเป็นกิมมิคนะครับ แนวคนไทยนะ ก็เก็บนะครับ เมื่อก่อนขายอยู่นะ ถ้าเป็นสั่งทำอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะ ตอนนี้นะครับ ใบโชว์ที่เราเอามาโชว์ออกงานออก music ออกอะไรนะ ใบนี้คือใบโชว์ทั้งหมดใช้งานแล้วนะ ออกแบกใบแบกมานะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้าง ใบโชว์เราปล่อยแค่ สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะ นี่คือใบแรกนะครับอ่ะ ใบต่อไปนะครับ มาดูใบต่อไป ใบต่อไปนะครับอันนี้คือลูกค้าบอกช่วยรีวิวให้หน่อยนะฮะใบต่อไปของใบนี้นะขอบอกเลยว่าเป็นนะครับไซส์ใส่ได้แปดเรือนเหมือนกันนะฮะแต่เป็นสีดำหมดนะสีดำแล้วก็สวยมากนะครับแล้วเราใช้นะครับเพิ่มความหรูหรานะของกล่องนาฬิกาโดยการใช้ตัวล็อกที่เป็นชวานะครับแล้วก็มีหมอนอันนี้หมอนครบนะเดี๋ยวไปเอามีเก็บไว้อยู่นะครับก็เป็นสีดำนะสีดำแล้วก็ข้างล่างเก็บของได้เหมือนกัน นะครับนี่ นะครับใส่ได้อีกชั้นหนึ่งนะครับรับประกันความเท่นะอันนี้ก็นะครับเมื่อก่อนลูกค้าเวลาสั่งทำใบหนึ่ง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลดราคาเหลือนะครับใบโชว์เท่านั้นมีใช้บ้างหมอนหายบ้างนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทแต่ใบนี้ผมมีหมอนอยู่นะครับอีกสี่ใบเอามาใส่ได้นะฮะอีกใบสุดท้ายใบนี้ขอบอกเลยว่าเป็นสีพิเศษสวยมากนะครับสีพิเศษสวยมากๆมาดูใบนี้ครับ ใบนี้นี่เองนะฮะเป็นนะครับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลอย่างนี้จะเรียกว่าหนังกลอสก็คือเพิ่มความเงานะครับอย่างนี้คือ matte จะเป็นด้านนะแบบนี้เป็น matte นะครับแบบนี้เป็น matte จะเป็นด้านแบบนี้จะเป็นเงาเงานะครับก็จะดูหรูหรานะครับอันนี้เปิดเข้ามาปุ๊บ ด้านในนะฮะ ด้านในก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่กำลังหานะครับกล่องเก็บนาฬิกาสวยๆหรูๆนะครับรับประกันนะว่า ลักษณ์สยามนะครับ เขาเรียกว่า Watch Box นะครับก็สามารถนะตอบโจทย์คนที่มีนาฬิกาสวยๆแต่นะครับบางครั้งเราไปเก็บในกล่องนะทั่วไปมันก็ ถ้าเราให้เกียรตินาฬิกาเขานะนาฬิกาแพงๆก็ลองมาเก็บกับกล่องนาฬิกาสุดหรูนะครับลองว่าทุกครั้งที่แบกไป นะครับแล้วก็ใช้งานง่ายตั้งนี้ก็ไม่เป็นรอยอ่ะตั้งได้ทุกมุม เราตั้งหมุดไว้หมดแล้วนะฮะตั้งได้หมดไม่ต้องไปสนใจนะมันลงจระเข้ไม่โดนและเวลาพกไปไหนตอนไหนนะฮะสามารถพกแครี่ไปได้ นะครับและนี่คือกล่องนาฬิกาลักษณ์สยามครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะแบบนี้ สามหมื่นสี่พัน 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 นะครับแบบนี้นะเมื่อก่อนขายแพงมากอันนี้เหลือแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับยังไงสนใจนะฮะบอก inbox มาได้ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม